ดวงตาคู่นั้นจะทำให้ฉันหลงโลกทั้งใบหมุนวนในสายตาเธอ ทุกคำพูดของเธอมันเวทมนต์ทำให้ใจฉันหลุดไปในฝันเบลอ เธอคือความรักที่ฉันตามหา เธอคือดวงดาวที่ส่องสว่างบนฟ้า เสื้อ I'm Noob มาได้ยังไง เพลงไม่ได้เกี่ยวแต่อยากขายเสื้อ I'm Noob เสื้อ I'm Noob ของแท้ที่ร้านไวป์ออนเท่านั้น ใส่แล้วเป็นดาวเด่นบนท้องฟ้าแน่นอน ผ่านไปหนึ่งคืนนะครับ ต้นถั่วที่ปลูกเพิ่มเมื่อวาน เหมือนจะโดนฟ้าผ่ากันเยอะเลย ต้นนี้ไม่มี rainbow ข้างหลังมี rainbow อันนี้คือ candy blossom โอ้โดนฟ้าผ่าด้วยตรงนี้ สว่างมาก แล้วก็มีน้ำแข็งนะฮะ มี golden มี rainbow ไหมไม่รู้ ข้างหลังตรงนี้นี่คือต้นถั่วที่มี rainbow อยู่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสามอันนะฮะ ติดฟ้าผ่าหรือยัง ติดอะไรมาบ้าง อันนี้โก อืม อืมฮึ โก rainbow อยู่ไหน rainbow rainbow อ๋ออันนี้อันนี้นี่นี่ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ใช่ใช่ ฮะ ติดแค่ frozen เนี่ยนะ โอ้อันอื่นติดช็อคติดนู่นติดนี่ อันนี้ติด frozen อันเดียว มันต้องติดอย่างอื่นบ้างสิ โอ้โห celestial กับ wet แล้วฟ้าผ่าล่ะ ฟ้าผ่าเต็มไปหมดเลย gold bloodlit celestial moonlit wet shock เมื่อวานดูไปแล้วนะ อันที่ติดเยอะๆเก็บไว้ก่อน รอให้เยอะกว่านี้ หนึ่งคืนผ่านไปนะครับกับการทิ้งเอาไว้ดิสโก้เนี่ยคือเหมือนจะเป็นอีเวนท์ที่เป็นแอดมินออกคำสั่งนะฮะ ไม่ค่อยมาหรือไม่มาเลยแหละ ไม่เจอเลยโอ้อันนี้หกอันเหมือนกัน เป็น gold เป็น bloodlit celestial moonlit wet shock ก่อนอื่นก่อนอื่นมาตรงนี้ก่อน เราเข้ามาพร้อมกับไอ้ข้าวสำรองนะฮะ ไอ้ข้าวสำรองนั้นคุณลาดพร้าวนะครับ ซอยสองสามสี่เสื้อสวยมากเลยเสื้อ <laughs> เสื้อ I'm Noob ถึงแม้ว่าจะ noob แต่น่าจะมีความโชคดีเพราะว่าวันนี้ เราจะมอบสิ่งนี้ให้น้องหมาและแรคคูนนะครับ เนื่องจากว่าเรานั้นไม่ได้เข้าไปในเซิร์ฟปกติเลย กลัวโดนขโมย แต่ว่าสองตัวนี้เป็นการขโมย ถ้าเราอยู่ในเซิร์ฟเดียวกันกับคนที่มีน้องหมาหรือแรคคูนเขาก็จะขโมยของเรา ซึ่งของเรานั้นเราปลูกเอาไว้อย่างดีแล้ว คือจริงๆไม่ได้ขโมยนะ เป็นการก๊อปปี้มาอีกอันหนึ่ง ถ้าน้องหมาเนี่ยคือเป็นการดึงเมล็ดออกมา ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ ถ้าเกิดดึง candy blossom ได้จะดีมาก หรือไม่ก็ต้นถั่วก็ได้นะ ต้นถั่ว candy blossom หรือไม่ก็เก็บผลที่แพงๆมา แล้วก็เอามาขายดูนะฮะ ใน account ใหม่ดูว่าจะเป็นยังไง ก่อนอื่นนั้น เรายื่นน้องหมาให้ไป เรียบร้อยน้องหมามา <laughs> วางไว้เลย วางสิ <laughs> วางได้กี่ตัว ตอนนี้วางได้กี่ตัว อืม อ่าถ้าเกิดวางเพิ่มก็คือ สองร้อยสี่สิบเก้า ตอนนี้วางได้กี่ตัวนะสามตัวใช่ไหม เริ่มต้นน่าจะสามตัว อันนี้คือปลูกอันนี้อยู่นะฮะ ต้นแครอท เริ่มต้นเลย คือเราต้องวางไว้ประมาณสิบห้านาที และคูณไปก่อนนะ และคูณหายากมากเก็บดีๆนะ ผมจะเก็บอย่างดีครับ เอาไว้ที่สวนนี่แหละ ตัวใหญ่มากและคูณ เริ่มกินเยอะใช่ไหม เราวางได้สามใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดอยากวางสี่ก็ต้องทำ quest แต่ว่าเราเหมือนจะมี Robux เหลืออยู่ในเขานี้ อันนี้เพิ่มช่องอีกหนึ่งช่องสองร้อยสี่สิบเก้า Robux หมดแล้วตัวสุดท้าย น้องหมาสามตัวและคูณหนึ่งตัว อยู่ในสวนที่ยังไม่มีต้นไม้มีแครอทแค่หนึ่งต้น ลองมาดูว่าน้องหมาจะมาขโมยเมื่อไหร่ <laughs> คือจริงๆในสวนเราเนี่ยน่าจะใช้ตัวอื่นนะเพราะว่าไปขโมยไม่ค่อยได้ใช้จริงๆตุ่นดีกว่านะเพราะว่าตุ่นเนี่ยขุดของได้เผลอๆอาจจะขุดมาเป็นพวกอันนี้สปริงเกอร์อ๋อเรายังมีนี่อยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่ ยังมียังไม่หมดยังมี night egg แล้วก็มี bug egg อยู่อันนี้ก็ยังไม่ได้เปิด วางไปวางไปเผื่อ ต้นที่เป็นอีเวนต์อย่าง candy blossom เนี่ยน่าจะไม่ได้มั้ง ไม่แน่ใจนะฮะ น่าจะขโมยเมล็ดไม่ได้คุณคุณว่าใน Discord น่าจะมีคนบอกอยู่ นี่ขุดมาเป็นเงินพันกว่าบาท เจ้าตุ่น เมน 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 <laughs> นี่มันอะไรกันรอประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็ลุ้นว่าเขาจะขโมยได้ไหมคือแรคคูนเนี่ยขโมยได้แต่ว่า น้องหมาเนี่ยขโมยไม่ค่อยได้ fail ตลอด เกิดอาการ fail ตลอด อืมฮึ อืม อืม ได้หอยทากแล้วก็หนอน โอเค ดวงไม่ดีเลย อืมอันนี้ เป็นป้ายนะครับป้าย ก็แค่ป้ายปกติไม่มีอะไร กระเป๋าคือไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> ว่างเปล่าว่างเปล่าเงินมีอยู่สิบบาท สิบบาทที่เขาให้มายี่สิบบาทซื้อไปแล้วสิบบาทเหลือสิบบาท เริ่มต้นใหม่ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ตรงไปตรงนู้นแหละไปหยิบอะไรนี่อันโตโตนี่อันโตโตนี่ ก้อนโตโตนี่อันนี้อันนี้ ได้ไหมได้ไหม ได้ได้อะไรได้อะไรมา โอ้โห beanstalk แต่ fail เนี่ยปัญหาคือแบบนี้แหละ ขโมยไม่ได้ โอ้โหถ้าได้ beanstalk มาคือไม่ต้องซื้อ ไปแล้วอีกหนึ่งไปแล้วอีกหนึ่ง มาลุ้นกัน อะไรก็ได้อย่าให้พลาด สักต้นหนึ่ง โอ้ จะ fail อะไรนักหนาเนี่ย โอ้ สองตัวแล้วนะ เดินคอตกมาเลยเอาไม่เป็นไรไปฝึกใหม่นะ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ท้องฟ้าสีแดงดาวตกไหมดาวตกไหม น้องหมาตัวที่สามความหวังสุดท้ายของรอบนี้ จะหยิบได้หรือไม่ beanstalk แน่นอนแต่ว่า แต่ว่า fail <laughs> โอ้ติดอันนี้ด้วย bloodlet ด้วยแครอท bloodlet โอ้โห <laughs> มีอยู่ต้นเดียว รอเจ้าแรคคูนครับความหวังเดียวของเราตอนนี้ คือเจ้าแรคคูนไปหยิบ candy blossom มาสักผลหนึ่ง ผลที่เป็นพันล้าน <laughs> เกมก็จะ easy มาก ไปด้านขวาดิเฮ้ยต้นนี้อะต้นนี้ทำไมต้นนี้มาต้นนี้ทำไมล่ะไปต้นนู้นด้านขวา มะม่วงแน่เลย banana mango ว่าและ mango Celestial Frozen Moon Mango ครับผม ก็ยังดี <laughs> ขอบใจมาก ขอบใจมาก อันนี้รอบแรกรอบแรก ราคา อ่ายี่สิบห้าล้าน <laughs> แน่นอน ไปเลย อือหือยี่สิบเจ็ดล้านได้มาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ Friend Boost ดีมากและคูณ ขออีกนะ Seed Pack Seed Pack มีอะไรบ้างแล้วนะ ไม่เอาดีกว่า รอก่อน เก็บเงินจาก ตังเพื่อนล้วนๆ ยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อ รอเมล็ดจากน้องหมา ไปแล้วไปแล้วไปอีกตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่ง หยิบมา หยิบมา หยิบเมล็ดมา หยิบมาให้ได้นะ อย่าให้พลาดนะ Beanstalk ใช่ไหม fail อีกแล้ว <sighs> ไม่คุ้มเลย สามหมื่น Robux น้องหมาสามตัว หยิบอะไรไม่ได้เลยอะ สู้เขาสู้เขาน้องหมาสู้เขา หยิบมาเลยเมล็ดอะไรก็ได้สักต้นหนึ่ง fail อีกอู้ขนาดองุ่นนะเนี่ย ไปแล้วไปแล้วอ้าวน้องหมาไปก่อนเหรอเอาแล้วคุณยังไม่ไปอีก วนมาอีกรอบนึงแล้วนะ น้องหมา น้องหมา <laughs> fail fail ทุกวัน fail ตลอด นี่เก็บได้หรือยัง เก็บได้แล้วแครอทเก็บมา แครอท bloodlet สองพันถึงไหม เจ็ดสิบสองบาท <laughs> มาลุ้นกันมาลุ้นกันอะไรอะไรต้นนี้สิด้านนี้ด้านนี้ด้านขวานี่ ด้านขวา beanstalk ก็ได้ beanstalk beanstalk ก็ได้อย่าไปหยิบมะม่วงมาเลยนะ เอียนและมะม่วงเป็นอะไรกับมะม่วงฮะ <laughs> Celestial Frozen Go อะ เท่าไหร่ร้อยล้านไหม Celestial Frozen Go อืม โอ้ thank you <laughs> ขอบคุณมาก เก้าร้อยล้านอือพันล้านแล้วครับ <laughs> เราสามารถซื้อ beanstalk ได้ถ้าเกิดมีในสต็อกหนึ่ง billion ซื้อได้เลย beanstalk โอ้โห และคูณนี้แบบ สุดยอด สุดยอดมาก หยิบมาให้ได้นะ beanstalk สักอันหนึ่ง จะได้ปลูกกันหน่อย beanstalk ไหมเหมือนจะใช่ เหมือนจะใช่ โอ้ มีสักอันไหมเนี่ยน้องหมาโอ้โห fail รัวๆ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขอสักอันหนึ่งเถอะ นะขโมยให้ได้หน่อย สักเมล็ดหนึ่ง ให้คุ้มค่าหน่อย มา <laughs> Fail fail แล้วก็ fail แล้วก็ fail แรคคูนสุดท้ายมาอีกรอบนึง ดูสิ จะไปหยิบอะไรมาให้เรา มีแต่แรคคูนฮะ ที่พึ่งได้ น้องหมาไม่ไหวเลยอะน้องหมา เหนื่อยเหรอ หยิบมาไม่ได้เลย อ่า ไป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  เจ้าแรคคูนยังไม่ถึงคิวนะฮะ ขอสักอันหนึ่งเถอะนะน้องหมา อย่าให้ผิดหวังเลย banana ก็ได้ mango ก็ยังดี <laughs> ขนาด mango ยัง fail มาแล้วครับ ความหวังหมู่บ้านเรา ความหวังหมู่บ้านเราไปหยิบไปหยิบ beanstalk ไหมหรือว่าอะไรตรงนั้น Easter egg มัน Celestial Force <laughs> ไปขอบคุณเขาเหรอ <laughs> ขอบคุณนะมันโนเกะ ลูกเล็กจังเลย เออ เท่าไหร่เนี่ย <laughs> สามแสน ดีนะก่อนหน้าพันล้าน ขอบคุณมาก คลิปนี้ประมาณนี้ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ